ก็เดี๋ยวจะไปพูดถึงเกมกับเลสเตอร์เลยก็แล้วกันนะฮะเกมกับเลสเตอร์นะครับก็จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมนะครับ เวลา 4 ทุ่มถ่ายทอดสดทางช่อง 2 Premier League Football 4 นะครับคู่นี้เจอกันหนล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะครับเราไปชนะก่อนที่ King Power 3-0 แล้วก็เกมในครึ่งซีซั่นหลังที่เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คในเสมอ 0-0 ถ้าใครจำกันได้นั่นคือเกมที่การันตีว่าเราไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือวันหลังจากที่เราเสมอเลสเตอร์นี่แหละนะจบเกมปุ๊บการันตีไปแชมเปี้ยนส์ลีกจบที่ 4 ได้นะครับ สถิติในการเจอกับเลสเตอร์ช่วงหลังก็ต้องบอกว่า อาจจะ ไม่ถึงกับดีแต่เอาจริงๆถ้าหยิบยกมาบางตัว มันมีทั้ง positive และ negative นะถ้ามองในมุม negative โอเค7เกมลีกถ้าเล่นเฉพาะเกมในบ้านหลังสุดเนี่ย เราชนะเลสเตอร์แค่เกมเดียวถ้าย้อนกลับไปนู้นเลยอ่ะมันจะเป็นยุคมืดของเราใช่ไหมแล้วมันจะเป็นยุคที่เลสเตอร์ยังอยู่ในจังหวะของการลุ้นแชมป์หรือว่าช่วงชิง top 4 อยู่สถานะตอนนั้นเราก็ถือว่าด้อยกว่าเขาเยอะนะครับก็เลยทำให้สถิติในการเล่นเกมในบ้าน ก่อนหน้านั้นในช่วง7เกมถ้านับย้อนไปเนี่ยมันเลยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้านับใน3เกมหลังสุดเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราไม่แพ้เลยอันนี้คือรวมทุกรายการนะเราชนะ2เสมอ1คือชนะ ในพรีเมียร์ลีกก็คือในซีซั่นที่บรูโน่ยิงในนาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็อีกเกมนึงก็คือเกิดขึ้นในคาราบาวคัพเมื่อ2ฤดูกาลก่อนที่แดนเบิร์นยิงได้แล้วก็หลุดไปถึงรอบชิงนะฮะส่วนเสมอก็เกิดขึ้นในฤดูกาลล่าสุดที่เลสเตอร์ตกชั้นไปเมื่อ2ซีซั่นก่อนนั่นเองนะครับ สถิติเกมเยือนเนี่ย เลสเตอร์ถือว่า มาชนะเราได้มากกว่าทุกทีมที่เขาเคยเจอนะครับคือมาเยือนนิวคาสเซิลนี่ชนะได้ถึง6เกมซึ่ง5จาก6ครั้งที่ชนะมันก็เกิดขึ้นในช่วง7เกมหลังด้วยก็คือเพิ่งจะมา ทำสถิติที่ดีในการมาเยือนนิวคาสเซิลในช่วงหลังนี่แหละนะครับส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือทอมบรามอลนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตัดสินทั้ง2ทีมมากนักนะตัดสินนิวคาสเซิลมา3เกมก็เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วหมดชนะเบิร์นลี่ 2-0 เสมอ ลูตัน 4-4 แล้วก็อีกเกมนึงคือเกมแพ้พาเลส 0-2 กับ เลสเตอร์เนี่ยเกิดในพรีเมียร์ลีกเกมเดียวคือ2ฤดูกาลก่อนที่เสมอไบรตัน 2-2 แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วก็ตัดสินในเกมแชมเปี้ยนชิพให้กับเลสเตอร์2เกมนัดชนะเปรสตันแล้วก็ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะตัดสินเลสเตอร์ในบ้านหมดเลย นี่เป็นครั้งแรกที่มาตัดสินเลสเตอร์นอกบ้านนะเนี่ย มาดูฝั่งของ เลสเตอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนลงสนามณเวลาที่ไลฟ์เนี่ยมี14คะแนนอยู่ในอันดับที่16ของตารางก็มาเก็บ4คะแนนได้จาก2เกมลีกหลังสุดซึ่งเท่ากับ8เกมก่อนหน้านี้ที่เก็บได้แค่4คะแนนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผลงานเกมเยือนช่วงหลังก็ไม่ได้ถึงกับดีมากนัก4นัดรวมทุกรายการก็แพ้ไปถึง3เกมแล้วก็ถ้านับเฉพาะในเกมลีกก็ไม่ชนะมา3นัดติดต่อกันนะครับเกมลีกนัดล่าสุดก็ตามหลังไบรตันไปก่อน 0-2 แล้วก็กลับมาเสมอได้ 2-2 ซึ่งเกมนี้ผมนั่งพากอยู่ด้วย <laughs> นะฮะก็จะเห็นวิธีการเล่นของเลสเตอร์อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับในขณะที่รุดฟันนิสลอยนะครับถ้านับย้อนไปตั้งแต่ตอนที่เขาคุม PSV มาคุมชั่วคราวกับแมนยูจนมาถึง2เกมแรกกับเลสเตอร์เนี่ย ไม่แพ้มา22นัดติดแล้วนะก็ถือว่าสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับคือก่อนจะออกจาก PSV เนี่ยเขาไม่แพ้16เกมสุดท้ายคุมแมนยูชั่วคราว4นัดก็ไม่แพ้แล้วก็2เกมหลังกับเลสเตอร์ก็ชนะเวสต์แฮมทั้งที่วันนั้นเวสต์แฮมยิง30กว่าครั้งอะ <laughs> อารมณ์เดียวเหมือนตอนเราเจอเวสต์แฮมเลยนะฮะคือโอกาสเยอะแต่เสือกยิงเขาไม่ได้นะครับแล้วก็มาในเกมล่าสุดอย่างที่บอกก็คือนัดที่เสมอกับไบรตันนะฮะแล้วก็สมัยเป็นผู้เล่นเนี่ยโอ้โหนี่ก็เป็นคนที่ชอบไปยิงใส่เรานะรุดฟันนิสลอยเนี่ยมาเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คนี่ยิงได้ทุกเกมเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะถูกโฉลกเหมือนกันในการมาที่เซนต์เจมส์ปาร์คตอนที่เป็นผู้เล่นแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า พอเป็นผู้จัดการทีมแล้วจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนส่วนฝั่งเรานะครับก่อนออกสตาร์ทเกมนี้อยู่อันดับ12มี20คะแนนนะครับนัดล่าสุดก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดมา2-4ก็เลยทำให้เราไม่ชนะในเกมลีกมาแล้ว4นัดติดต่อกันนะครับถ้านับเฉพาะผลงานในเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ย ก็ ชนะแค่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับแต่ว่าสถิติในการเจอกับทีมเลื่อนชั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ21นัดหลังเราแพ้เกมกับทีมเลื่อนชั้นแค่นัดเดียวคือการแพ้ลูตันเมื่อซีซั่นที่แล้วนะฮะ แล้วก็2เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียประตูให้คู่แข่ง เกิน3ลูกนะครับคือ2นัดหลังสุดเนี่ยโดนไป7ลูกเรียกว่าครึ่งหนึ่งของ12เกมแรกเลยด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่า12เกม12 13เกมแรก13เกมแรกเราเสียไป14ใช่ไหมแล้วก็มา2เกมหลังเราโดนไป7นะครับ ถ้าเกิดโดน3ลูกอีกเนี่ยมันจะเป็น3นัดติดเท่ากับช่วงปีที่แล้วเลยนะฮะช่วงเวลาเดียวกันเลย นอกเหนือจากแมตช์แรก อ่ะเรา มีผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเจอกับทีมครึ่งล่างของตารางนะฮะ7เกมในซีซั่นนี้ที่เจอกับทีมครึ่งล่างนี่เราชนะนัดเดียว <laughs> น่าจะชนะวูฟน่าจะไม่ผิดนะครับก็อีก3เกมก็เสมอกับแพ้นะฮะอย่างละ3เกมพอดีในขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักเราจะรู้ว่าเขาทำผลงานได้ดีในยามที่เล่นในบ้านนะถ้าจำไม่ผิดเขายิง22ประตูจาก31เกมที่เล่นในบ้านนะแล้วก็ ในปี 2024เนี่ยอีซักยิงไปแล้ว19ประตูแล้วก็ทำไปอีก5แอสซิสต์มีส่วนถึง24ประตูนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดใน1ปีปฏิทินนับตั้งแต่อลันเชียเรอร์ในปี 2002 ซึ่งปีนั้นป๋าทำไป27ประตูกับ4แอสซิสต์นะฮะถ้าอีซักยิงได้ก็จะเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลที่ยิง20ประตูในปีปฏิทินเดียว เทียบเท่ากับที่แอนดี้โคเคยทำได้ 24 ประตูในปี 94 ป๋านี่ทำได้ 2 ครั้ง 22 ประตูในปี 99 กับ 27 ลูกในปี 2002 นะฮะ ถ้าอีซักยิงได้ก็จะเป็นคนที่ 3 นะครับ ส่วนเอ็ดดี้ฮาวเองเนี่ย ช่วงหลังสถิติในการคุมทีมเจอเลสเตอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะ 4 เกมหลังนี่ชนะถึง 3 ซึ่ง เท่ากับ 17 เกมก่อนหน้าที่ชนะแค่ 3 <laughs> คือเหมือนสถิติก่อนหน้าสมัยคุมบอร์นมัธก็ไม่ได้ถึงกับดีเท่าไหร่นะฮะ จริงๆ เอ็ดดี้ตอนมาคุมนิวคาสเซิลเกมแรกก็แพ้เลสเตอร์นะ ที่เจอเลสเตอร์ครั้งแรกในฐานะกุนซือนิวคาสเซิลก็แพ้ แต่ว่า 4 เกมหลังเนี่ยไม่แพ้นะครับ ก็ถือว่าดูดีขึ้น ส่วนความพร้อมนะครับก็ต้องมาอัปเดตกันหน่อย ฝั่งเลสเตอร์เนี่ยจริงๆตัวเจ็บของฝั่งเขาก็พอสมควรนะแฮร์รี่วิงส์ ยาคุบโซลาเชก ริคาโดเปเรล่า แล้วก็ตัวจี๊ดอย่างอับดุลฟาตาวูเนี่ยเจ็บนะครับ แล้วก็ในเกมที่แล้วเนี่ยบูบาการีโซมาเล่ไปโดนเหลือง ก็เลยทำให้จะโดนแบนนัดนี้ลงเล่นไม่ได้นะฮะ ในขณะที่วิลฟริดเอ็นดีดีก็เจ็บจากเกมที่แล้ว ก็ต้องลุ้นว่านัดนี้จะลงได้หรือเปล่า เช่นเดียวกับออสซอนเอดูอาร์แต่อาจจะไม่ได้มีผลเพราะว่าตอนนี้ เลสเตอร์ก็ใช้เจมี่วาร์ดี้อยู่แล้วนะครับ คือมี Impact กับตัวจริงอาจจะตรงแดนกลางเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ฟานนิสเตอร์ลอยก็คือใช้ ซูมาเล่กับ เอ็นดีดีมาตลอด แล้ว2คนนี้คือซูมาเล่ไม่อยู่แน่ๆคนหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เอ็นดีดีเนี่ยยังต้องเช็ค เอ็นดีดีก่อนหน้านี้รู้สึกจะลงมาทุกเกมเลย เป็นมิดฟิลด์คนสำคัญของทีมอีกคนหนึ่งเหมือนกัน คือก่อนหน้าก็จะคู่กับแฮร์รี่วิงและแฮร์รี่วิงเจ็บ แล้วก็จะมีสลับกับโอลิเวอร์สกิปอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะมีผล ในการยืนคุมตรงกลางสนามเหมือนกัน แต่ว่าเกมริมเส้นผมว่า พวกเซฟฟี่ มาวิดีดี้ บ๊อบบี้ เดคอนโดวันลีดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ได้ฟาคุนโดโบนานอเต้กลับมาด้วย เพราะว่านัดที่แล้วไม่ได้ลงเพราะเจอทีมแม่ คือเจอไบรตันลงเล่นไม่ได้นะครับ ฟาคุนโดโบนานอเต้นี่ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกัน ฉะนั้นเกมริมเส้นผมว่าเขาก็ยังดูดีอยู่นะครับ วิธีการเล่นของเลสเตอร์ก็ถือว่าปรับเยอะนะ ปรับเยอะพอสมควรเหมือนกันก็ คือพยายามใส่ความเป็น modern เล่นบอลเท้าสู่เท้ามากกว่าในยุคของสตีฟ คูเปอร์ที่อาจจะมีความเป็น direct มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับเรื่องของทัศนคติเรื่องของพลังใจ การใส่ทัศนคติ Never Say Die เข้าไปเหมือนในยุคที่ ลุดเล่นในยุคของเฟอร์กี้อย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกัน จะเห็นได้ชัดเลยในวันที่เล่นกับไบรตัน80 กว่านาทีตามหลัง2ลูกแล้วกลับมาเสมอได้ ผมว่าเขาก็มีความกำลังใจพอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งเรานะฮะ โอ้โห ช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆนะครับ ตัวเจ็บอ่ะเดิมบอทแมนตอนเนี้ย กลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ ยังต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตให้อยู่ในระดับที่สามารถลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้อยู่ แต่เห็นแว่วๆว่าสุดสัปดาห์นี้เขาจะได้เล่นกับ ทีมชุด U21 ก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นเจ้าตัวได้ลงไปวาดลวดลายก็หวังว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็คาดว่า เร็วสุดอ่ะคือปลายเดือนนี้แต่ว่าเลนส์ก็ยังไม่สามารถบอกเวลาที่แน่นอนได้นะครับก็ต้องประคบประหงมพอสมควรเร็วสุดคือปลายเดือนอย่างช้าก็คือเดือนหน้านะฮะแต่ก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะได้กลับมาเกมไหนนะสำหรับสเวนวอตแมนเอ็ดดี้บอกว่าซ้อมมาได้4สัปดาห์แล้วนะครับก็คือซ้อมร่วมกับเพื่อนได้แล้วทีนี้ก็เหลือแค่การลงทีมซ้อมก็ทำได้ปกติทีนี้ก็ มันต้องขยับอีก step หนึ่งก็คือไปเล่นในเกมระดับ U21 ที่มันยังไม่ได้มีความเข้มข้นมากก่อนเล่นในพรีเมียร์ลีก2เขาจะมีโควต้าผู้เล่นอายุเกินได้ลงเล่นอยู่แล้วคือ ก็จะเป็นพวกที่แบบพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยก็จะได้ไปแบบสัมผัสไปรีเคาะสนิมในเกมระดับนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับขึ้นมาอาจจะติดเป็นสำรองชุดใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยขยับ game time ขึ้นมาจนกลับมาเป็นตัวหลักก็พัฒนาไปทีละ step นะฮะ ส่วน กัปตันลาเซลยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะฮะแต่ก็คิดว่าน่าจะกลับมาใกล้ๆกันแหละนะครับแล้วก็เอมิลคราฟก็เจ็บไปก็น่าจะกลับมานู่นเลยฮะอาจจะกุมภาเลยแล้วก็ล่าสุดคือคาร์ลัมวิลสันดันมาเจ็บซ้ำด้วย hamstring อีกนะครับก็ คาดว่าต้องพักไปอีก8สัปดาห์ก็ราวๆ2เดือนนะครับสวยจริงๆแม้ว่าจะพยายามพักฟื้นตัวเองอย่างเต็มที่ก็ตามแต่สุดท้าย ก็เจ็บซ้ำเจ็บซากนะฮะ คือแกก็โพสต์ใน IG ว่ามันน่าผิดหวัง เขาก็โพสต์ว่าทั้งที่พยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์แต่ก็โชคไม่ดีที่ต้องถอยกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็พูดถึงเรื่องการบาดเจ็บของตัวเองนะครับมันก็น่าผิดหวังสำหรับทุกคนที่รอคอยการกลับมาช่วยทีมของเขานะครับซึ่งการกลับมาเพียงระยะเวลาสั้นๆแบบนี้มันก็สร้างความผิดหวังให้กับเขาเช่นเดียวกันเขาก็พยายามจะทำทุกอย่างกลับมาอยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นคือความปรารถนาของเขาในปี 2025 ที่จะมาถึงนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความอดทนความรักและก็กำลังใจจากคนรอบข้างที่รู้ว่าเขาเองก็ทำงานหนักแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขนาดไหนซึ่งนี่ก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของคาร์ลัมวิลสันเหมือนกันนะครับว่าเห็นใจนะครับเราก็เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทรวมถึงความเป็นมืออาชีพที่เขาแสดงออกมาคุณก็ต้องเข้าใจว่าซีซั่นนี้มันยากลำบากสำหรับเขามากขนาดไหนนะครับ ก็มีอาการเจ็บซ้ำเมื่อถึงจุดที่น่าจะเข้าใกล้ต่อการซ้อมตามปกติเขาไม่สามารถลดความยุ่งยากลงมาได้แล้วก็ต้องผ่านกระบวนการอันหนักหน่วงเพื่อรักษาความฟิตของตัวเองเมื่อเห็นผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับเขาจริงๆแต่ก็พร้อมจะให้กำลังใจให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รักษาสภาพจิตใจให้เขากลับมาสู้ด้วยเพราะเราก็รับรู้ถึงคุณภาพของเขาดีอันนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์ที่เอ็ดดี้พูดถึงคาร์ลัมวิลสันซึ่งผมคิดว่าตัวเอ็ดดี้น่าจะเข้าใจคาร์ลัมวิลสันดีที่สุดเหมือนกันเพราะว่า สมัยที่เขาเล่นอาชีพเขาก็ผ่านการเจ็บหนักมาเหมือนกันนะครับแล้วรู้สึกว่าจะเจ็บใกล้ๆกันได้มั้งเขาเคยเจ็บเข่าเกือบจะเลิกเล่นไปแล้วด้วย ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกของวิลสันเหมือนกันเพียงแต่ว่าในมุมความเห็นใจของตัวนักเตะเราเห็นใจเขานะที่แบบเราก็รู้ว่าเขาพยายามเต็มที่เพื่อที่จะกลับมาช่วยทีมให้ได้อย่างที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยแต่พอมันมาเจ็บซ้ำแบบนี้มองในมุมของทีมเราก็เห็นใจเหมือนกันว่าเราก็ไม่สามารถใช้กองหน้าได้แบบ ได้ครบหรือว่าได้สมประกอบสักทีอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ ไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาภาระอเล็กซานเดอร์อีซักเลยฉะนั้นโอกาสที่เขาจะโดนปล่อยตัวหลังจบฤดูกาลนี้ก็มีสูงจริงๆสัญญาก็จะหมดอยู่แล้วฉะนั้นก็คงจะไม่ได้ต่อก็คงปล่อยออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันคงเป็นครึ่งซีซั่นสุดท้ายของเขาแล้วนะฮะคือกลับมา ในช่วงระยะเวลา2เดือนต่อจากเนี้ย มันก็กุมภาตลาดมันก็ปิดแล้วจะมีคนกล้าซื้อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้2เดือนเนี่ยจะ2เดือนจริงหรือเปล่าอย่างก่อนหน้านี้โอ้โห คิดว่าน่าจะกลับมาช่วงแบบสิงหากันยาทำไปทำมากลับมาตั้งตุลาพฤศจิกามันก็ไม่มีอะไรมาการันตีว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่น ในซีซั่นที่เหลือนี้ได้อีกมากน้อยขนาดไหนนะสำหรับคาร์ลัมวิลสันก็เห็นใจเขาเหมือนกันแต่เราก็เห็นใจทีมเหมือนกันที่ไม่สามารถใช้งานเขาได้อย่างที่ควรจะเป็น <laughs> แต่จริงๆเขาก็เล่นคุ้มราคาเราไปนานแล้วล่ะนะเพราะในช่วงในยุคอันมืดมนของเราเนี่ยเขาก็ยิงประตูช่วยทีมให้เรามานักต่อนักแล้วนะฮะก็ขอบคุณเขานะ <laughs> เหมือนขอบคุณเขาล่วงหน้าแล้วอะเหมือนรู้ชะตาไกลๆว่าโอกาสที่เขาจะได้ไปต่อกับทีมมันยากเลยก็คิดว่าเอ็ดดี้อย่าลังไว้เลยปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> ไปหากองหน้าใหม่ได้แล้ว อันนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นส่วนอีกคนหนึ่งโอ้โห นิกโป๊ปครับดันมาเจ็บในวันที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วปรากฏว่าพอหลังจากได้รับการตรวจในวันนี้ คิดดาวนี่ก็ออกมาอัปเดตว่าเขาต้องพักเดือนหนึ่งนั่นหมายความว่า ทีมต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูในเกมนี้ด้วยซึ่งโอเคมันมีทางเลือก ในมานั่งสำรองมันมีอยู่4คน แต่ว่าเราก็คิดอยู่แล้วมันคงไม่พ้น2คนนี้หรอกคือดูบาฟก้ากับวลาโคดิมอสส่วนลัดดี้กับกิเลสพีเนี่ยคงละไว้ในฐานะที่เข้าใจ <laughs> เพราะพวกนี้เป็นพวกมือ3มือ4มือ4มือ5เลยด้วยซ้ำ มันคงยากที่จะสอดแทรก2คนนี้นะครับทีนี้ก็อยู่ที่เอ็ดดี้เลยว่าเขาจะเลือกใครลงสนามรู้สึกว่าทั้งดูบาฟก้าแล้วก็วลาโฮดิมอสได้เล่นในวันที่ เล่นกับวิมเบิลดันใช่ไหมก็คือเกมคาราบาว แล้วก็ลงกันคนละครึ่งดูบาฟก้านะลงครึ่งแรก แล้ววลาโฮดิมอสลงครึ่งหลัง แต่ว่า บอลมันก็วัดอะไรไม่ได้มากเพราะว่า วิมเบิลดันเองก็ไม่ได้มีโอกาสในการเล่นงานอะไรเรามากมายมันก็เลยไม่ได้เห็นฟอร์มเท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ยมันก็ อยู่ที่เอ็ดดี้แล้วว่า ในสนามซ้อมนะคิดว่าใครจะพร้อมมากน้อยกว่ากันและจะเลือกใครลงสนามก็เลยให้โหวตกันนะฮะส่วนอีกคนนึงคือโจวิลล็อกนี่เจ็บ hamstring ก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดวันนั้นก็เลยไม่มีชื่อนะครับส่วนเกมเนี้ย เอ็ดดี้อัปเดตว่าเขายังไม่ได้ซ้อมแต่เดี๋ยวก็คงจะต้องมาเช็คในวันนี้อีกทีหนึ่งว่า จะพร้อมมีชื่อหรือเปล่าคือคงไม่ได้ลงหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอาจจะมีชื่อเป็นสำรองนะฮะก็เดี๋ยวก็รอลุ้นกันอีกทีในวันพรุ่งนี้กันละกันอันนี้ก็เป็นความพร้อมที่ เอามาอัปเดตกันของฝั่งเราอ่ะก็อย่างที่บอกว่า บอลของเลสเตอร์ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เขาเองก็มีกำลังใจที่ดีผมว่าด้วยแท็กติกด้วยรูปแบบการเล่นของเขาอ่ะ มันยังไม่ ได้ถึงกับลงตัวอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเรื่องใจอ่ะผมว่าไอ้ตรงนี้แหละที่น่ากลัว ผมยังเชื่อว่าเกมนี้เรา จะคลองใส่เขาได้และที่น่ากังวลคือเวลาเราคลองใส่เขาได้ช่วงหลังๆเนี่ย มักจะเจาะเขาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ผมหวังว่ามันจะไม่เป็นในเกมนี้เอ็ดดี้เองก็ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเหมือนกันว่าโอเคทุกซีซั่นน่ะต่างก็ต้องเจอกับช่วงเวลาที่ลำบากเมื่อไม่ชนะอย่างสม่ำเสมอหรือว่า ไม่ได้อยู่ใน timing จังหวะที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันแต่เราก็พยายามหาทางแก้ไขให้ได้และในสัปดาห์นี้เขาก็พยายามอย่างหนักใช้เวลามากเพื่อมองหาวิธีปรับแล้วก็พยายามยกระดับทีมนั่นคือสิ่งที่พยายามทำมาตลอดก็ยอมรับว่าเป็นสัปดาห์ที่ไม่ง่ายมีทั้งเกมในสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับเลสเตอร์รวมไปถึงช่วงกลางสัปดาห์ที่จะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในคาราบาวด้วยนะครับก็รู้ว่านี่คือเกมที่สำคัญมากก็หวังว่าจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีออกมาให้ได้นะครับแน่นอนว่าเกมนี้ไม่ง่ายแต่เงื่อนไขเดียวเลยคือต้องชนะให้ได้นะครับด้วยความที่ เราพลาดมามากพอแล้วอ่ะแล้วก็ในช่วง 2-3 เกมต่อจากนี้อย่างที่ผมบอกก็คือวันที่เล่นเลสเตอร์วันที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดรวมไปถึงเกมลีกนัดหน้าที่ไปเยือนอิปสวิชเนี่ย ควรจะชนะให้ได้ทั้งหมด ถ้าชนะได้หมดผมว่าสถานการณ์มัน จะผ่อนคลายลงไปได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่จะทำได้หรือเปล่าอันเนี้ยเดี๋ยวก็คงจะต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วน11ตัวจริง ที่คาดว่าจะลงสนามนะฮะประตูในเมื่อนิกโป๊ปเจ็บเนี่ย ถ้าให้ผมเลือก ผมก็อยากเห็นวลาโฮดิมอสนะแต่ผมคิดว่าเอ็ดดี้จะเลือกดูบาฟกาถ้าพิจารณาถึง ตัวมานั่งสำรองในตำแหน่งประตูที่เอ็ดดี้เลือกในแต่ละเกมโอเคทุกนัดอ่ะมันจะมีประตูเดินทางไปอย่างน้อยอ่ะ3คนอยู่แล้ว คือประตูมือ3ยังไงก็ต้องเดินทางไปด้วยเผื่อในกรณีที่ประตูคนใดคนหนึ่งมีอาการบาดเจ็บฉะนั้นทั้งวลาโฮดิมอสทั้ง ดูบาฟกาเนี่ยจะได้เดินทางทั้งคู่แล้วก็อาจจะดันเอาจอร์ลัดดี้มาด้วยนะครับด้วยความที่ตอนเนี้ย โป๊ปเจ็บไป แต่ถ้าออกเป็นลัดดี้นี่ฮาเลยนะ <laughs> แต่มันยากเราก็คิดว่าคงไม่หลุดไปจาก2คนนี้หรอกแต่ถ้าให้ผมเลือกถ้าให้เดาใจเอ็ดดี้ผมว่าเขาจะเลือกดูบาฟกาส่วนตัวรับเบิร์นยืนซ้ายแชร์ยืนขวาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซ้ายเป็นฮอขวาเป็นรีฟาเมนโตนะครับส่วนแดนกลางผมคิดว่านั้นเนี่ยโตนาลี่จะได้กลับมาลงเล่นเหมือนเดิมและจากที่ได้พักลงมาเป็นสำรองในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะได้กลับมาเป็นตัวจริงยืนในตำแหน่งเบอร์6ซ้ายเป็นโจลินตันขวาเป็นบูโน่ส่วนตัวรุกเช่นเดียวกันกอร์ดอนก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงทางขวาเนี่ยผมคิดว่า เมอร์ฟี่2เกมที่ผ่านมาไม่ได้ขี้เหร่นะผมก็เลยคิดว่าเขาจะน่าจะยังได้โอกาสลงเล่นต่อแล้วก็ศูนย์หน้าก็เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับฉะนั้น11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมกับเลสเตอร์คงออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะส่วนจะเดาถูกหรือเปล่าเดี๋ยวก็คงจะต้องไปดูกันในสนามอีกทีหนึ่งกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า คู่นี้จะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 14 ธันวาเวลา 4 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 Premier League Football 4 นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์กันไปกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นพรีวิวที่ เอามาฝากกันนะฮะก่อนเกมกับเลสเตอร์นั่นเอง